กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจ.รุ่นที่ 5 ค่ะ วันนี้ยังคงไปฟังมุมมองความคิดเห็นจากนักวิชาการและผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องของจีนในหลากหลายมุมมอง ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ยุทธศาสตร์จีนในบริบทใหม่กับการจัดระเบียบโลกใหม่ เป็นหัวข้อหลักในการบรรยายของศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ตั้งกิติภาภรณ์อาจารย์พิเศษจากกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าให้ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.รุ่นที่ 5 โดยมีขอบเขตเนื้อหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของจีนในช่วง 100 ปียุทธศาสตร์จีนในบริบทใหม่ตามเจตนารมณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนสมัยที่ 20 และความท้าทายของการจัดระเบียบโลกใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์แบ่งเป็น 3 ช่วง โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญช่วง 100 ปี มีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพื่อปลดปล่อยประเทศจีนจากระบบทุนนิยมสู่สังคมนิยม เป้าหมายคือประชาชนมั่งคั่งด้วยกันหลังปลดปล่อยประเทศปี 1949 มีการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งที่ 1 เป็นการล้มล้างระบบทุนนิยม มีแนวคิดยึดความมั่งคั่งจากคนรวยมาเฉลี่ยให้กับคนจน มั่งคั่งเสมอหน้ากัน ใช้ทฤษฎีชี้นำคือลัทธิมาร์กซิสต์กับความคิดเหมาเจ๋อตุง ซึ่งเมื่ออยู่ในมือชนชั้นกรรมาชีพ ความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งสู้ระบบทุนนิยมไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือเฉลี่ยความยากจนเสมอภาคกันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ใหม่ครั้งที่ 2 ในปี 1981 เปลี่ยนโฉมจากยุคคอมมิวนิสต์สู่ยุคสังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์แบบจีนเพื่อประคับประคองประเทศให้ไปได้ และมีการเปลี่ยนแปลงแบบหักมุมด้วยนโยบายเศรษฐกิจการตลาดเพื่อสร้างคนรวยส่วนหนึ่งรวยค่อยช่วยคนส่วนอื่นรวยตาม โดยใช้ทฤษฎีเติ้งเสี่ยวผิง ความคิด 3 ตัวแทน และวิสัยทัศน์การพัฒนาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นการสร้างคนรวยมาช่วยคนจน เน้นการสร้างความมั่งคั่งเป็นหลัก การจัดสรรแบ่งปันเป็นรอง ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนใหญ่เป็นอันดับ 2 อุตสาหกรรมใหญ่เป็นอันดับ 1 การค้าใหญ่เป็นอันดับ 1 และเงินทุนสำรองอันดับ 1 แต่ผลลัพธ์ที่สำคัญคือรวยกระจุกจนกระจาย การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งที่ 3 จึงเกิดขึ้นในช่วงปี 2011 ถึงปี 2035 เป็นยุทธศาสตร์มุ่งสู่สังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์แบบจีนยุคใหม่ ด้วยแนวคิดมั่งคั่งอย่างมีคุณภาพ แบ่งปันอย่างเป็นธรรม เน้นความมั่งคั่งยั่งยืน การแบ่งปันต้องชัดเจน ยุทธศาสตร์คือรวยแล้วต้องแบ่งปัน เป้าหมายคือความรวยต้องไม่กระจุก ความจนต้องไม่กระจาย คนส่วนใหญ่ต้องมั่งคั่งไปด้วยกัน เห็นได้จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 13 ที่เริ่มในปี 2016 ถึงปี 2020 จีนเริ่มเปลี่ยนโฉมระบบกลไก และรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกันกับภาวะปกติในสถานการณ์ใหม่ หรือ New Normal ยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการพัฒนาด้วย การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจด้านอุปทานให้ทันกับยุคสมัย ส่วนการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ ได้แก่นโยบายการพัฒนาเมืองในรูปแบบใหม่ ส่งเสริมการพัฒนาให้มีความสมดุลระหว่างภูมิภาค อัตราความเจริญในความเป็นเมืองของจีนในรูปแบบใหม่ คือศักยภาพในการขยายอุปสงค์ภายในประเทศของจีน เมื่อถึงปี 2035 ประเทศจีนจะสามารถเพิ่มจำนวนผู้มีรายได้ปานกลางจาก 400 ล้านคนเป็น 800 ล้านคน จะสามารถลดจำนวนผู้มีรายได้น้อยจาก 600 ล้านคนเหลือ 300 ล้านคน อำนาจบริโภคภายในประเทศจะเป็นศักยภาพที่มหาศาลในการผลักดันระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในอย่างมีประสิทธิภาพ GDP ต่อหัวและของประเทศจะสูงขึ้น ยุทธศาสตร์จากการเปลี่ยนแปลง 3 ครั้งทำให้ประเทศจีนยืนขึ้นมาได้ รวยขึ้นมาได้ และแกร่งขึ้นมาได้ และจากนี้ต่อไปการต่างประเทศของจีนในยุคใหม่ต้องเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ใหม่ เพื่อปกป้องอธิปไตย ความมั่นคง และผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดเดี่ยว ต้องยืนหยัดรักษาสันติภาพโลก และสร้างบทใหม่ด้านการต่างประเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของจีนยุคใหม่ การเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกใหม่นั้น สหรัฐในฐานะของการเป็นมหาอำนาจเก่ากำลังอยู่ในภาวะถดถอย ขณะที่จีนเป็นมหาอำนาจใหม่กำลังอยู่ในภาวะทะยานขึ้น โดยสหรัฐใช้ระบบทุนนิยมในการแสวงหาความมั่งคั่งให้ตนเอง ส่วนจีนใช้ระบบสังคมนิยม เศรษฐกิจการตลาดสร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.เป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายอารันเอี่ยมสุรี กรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียว เป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ.คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประเพณี วัฒนธรรม และเศรษฐกิจจีนได้จากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจ.รุ่นที่ 5 นะคะ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถือว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อเรื่องของการค้าการลงทุนต้องห้ามพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ